ยาง3001ต้นนี้ ตายหนึ่งครับ เจออย่างนี้ผมก็โค่นครับ นะหลอกกินปุ๋ยกิน สารเสริมนะเปล่าๆครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับคนสวนชวนคุยเดี๋ยวเรามาอัปเดตยาง3001กันอีกทีครับ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเนี่ยไปดูแปลงยาง3001กันอีกสักรอบครับ แต่พี่น้องที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ถือว่าได้ดูนะครับแต่พี่น้องที่ ดูกันมานะครับผมก็ถ่ายคลิป ที่สวน3001แปลงเนี้ยมา 2-3 ครั้งแล้วนะ ไปดูครับนะหลังจากที่ผมก็ป้ายยาไปแล้วนะครับนะ เราไปดูลักษณะนะ ของ3001ที่มันเจอปัญหามากมายนะแถวบ้านผม ว่ามีลักษณะเป็นยังไงไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในยามค่ำคืนตอนกรีดกันก่อนครับ เป็นไงครับ นี่คือ3001นะครับ แปลงที่ผมลงมารับหน้าที่นะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูอยู่ 2-3 คลิปแล้วล่ะนะตั้งแต่แรกเริ่มลงมา จนกระทั่งนะครับ เคยป้ายยาไปครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่รู้ยาหรือว่า อะไรสารบำรุงปุ๋ยอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ก็หลายคนก็บอกว่ามันดีแหละนะครับ มันเป็นเหมือน ปุ๋ยบำรุงหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ได้ทาไปรอบเดียวนะครับ สำหรับยางแปลงนี้นะฮะ3001ที่ผมบอกอยู่ว่า เนี่ยครับ ไม่น่าละครับ เท่าแค่ผมเนี่ยมีอยู่2แปลงนะ แปลงเนี้ย ยังรอดอยู่ <laughs> แปลงขอนหน้านี้ครับนะ โดนโค่นไปแล้วครับเนี่ยครับต้นนี้ ตายหนึ่งครับ <laughs> ต้นนี้ตายหนึ่ง ไม่มีน้ำยางโผล่เลยสักนิดครับ ไม่น่าครับ ถึงได้ สงเคราะห์ขอตุน <laughs> ปลูกปาล์มซะแล้วครับนะ แปลงหนึ่งนะครับ เป็นผมนะเจออย่างนี้ผมก็โค่นครับ นะไม่ไหวหรอกครับ นะ พูดกันง่ายๆนะคือมันไร้ค่าประโยชน์นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ ประมาณว่า หลอกกินปุ๋ย นะหลอกกินปุ๋ยกิน สารเสริมนะเปล่าๆครับ คืนประโยชน์ได้ไม่เยอะ อย่างนี้นะเหนื่อยครับ พูดกันง่ายๆเหนื่อยเลยครับนะ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนครับ มันต้องดูที่มานะครับนะสมัยนี้เนี่ย ของปลอมแปลงมันเยอะนะครับพี่น้องครับ จริงๆก็มีมานานแล้วแหละ <laughs> ของปลอมแปลงนะ เนี่ยครับ3001เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่า เอ่ยชื่อ3001เนี่ยหลายคนต้องการเลยครับนะ บอกให้นะผมเพิ่งจะได้คุยกับ ลูกพี่ลูกน้องผมคนหนึ่งครับ บอกว่าเขาเองเนี่ยนะ เจอไปต้นละ80 กว่าบาทครับนะผมเนี่ยตกใจเลย <laughs> นะ สมัยที่3001ก็โด่งดังครับพี่น้อง ยุคนั้นเนี่ยกระแสมานะอย่าง บอกว่าลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะครับ ผมคิดว่าผมเจอแปลงแล้วนะ ผมเนี่ยรู้สึกว่าต้น40 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ผมว่าผมเจอแปลงแล้วนะ <laughs> ตกลงนะญาติผมเนี่ยเจอแปลงกว่าอีกครับ บอกต้น80 กว่าโอ้ย นะลมจะใส่ครับ <laughs> เป็นไงครับเรียบร้อยนะ โค่นละครับอย่างนี้นะโค่นนะ ในเมื่อค้ำจุนประโยชน์กันไม่ได้แล้วก็ต้องโค่นทิ้งครับผมโอ้ย จัดไป เนี่ยครับพี่น้องครับ <laughs> คือนะอันเนี้ยไอ้ประมาณเนี้ย ค่อนข้างจะเยอะนะ เอาเป็นทางฝั่งเนี้ยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกครับนะแปลงยางแปลงเนี้ยมันจะมีอยู่สองซีกนะ เพราะแถวมันยาวนะครับประมาณ80 กว่าต้นนะแถวหนึ่ง แล้วก็มีถนนตัดกลางนะครับ ตัดฝั่งทางโน้น ดีหน่อยดีหน่อยฝั่งทางโน้นมันอาจจะออก กว่าฝั่งทางนี้นะครับนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ลักษณะการออกก็ไม่เกินครึ่งจอกหรอกครับนะ <laughs> ไม่เกินครึ่งจอก และไอลักษณะแบบนี้เยอะสุด <laughs> นะ เนี่ยครับ พี่น้องครับ ดูตั้งแต่สรีระต่างๆนะครับ มันอยู่ปลายเรียวๆยังไงไม่รู้ผมว่านะถ้าเป็นยาง หนุ่มๆครับพี่น้องครับยางหนุ่มเนี่ยมันก็ต้องมี อะไรมีกิ่งมีก้านนะหรือว่ามันเป็นลักษณะ ของเขาเรียกอะไร อัตลักษณ์มันเป็นเช่นนี้หรือไม่เนี่ย นะแต่เขาบอกว่านะถ้า พวก3001เนี่ย พี่น้องดูนะถ้าโทนสีมันออกขาวๆอย่างเนี้ยก็บอกมันไม่ค่อยออกนะอันนี้ก็พูดมานานแล้วนะถ้าว่าไปแล้วนะครับพี่น้องครับ3001เนี่ย ตอนที่เป็นต้นกล้ามาใหม่ๆครับพี่น้อง หลายคนเนี่ยพวกบอกผมว่าเนี่ย โอ้มันคงจะเป็นต้นยางที่โตนะเพราะว่าลักษณะโครงสร้างตอนที่ต้นมันเล็กๆครับพี่น้องครับ มันจะดูเหมือนต้นยางที่ อนาคตต้องต้นใหญ่ <laughs> เหลือเชื่อครับนะ พอ เนี่ยครับอายุประมาณ10 กว่าปีเนี่ยครับนะ มันดูเป็นยางเรียวๆยังไงไม่รู้นะ แล้วก็ออกโทนสีขาวๆอย่างเนี้ยครับโอ้ยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้ครับนะที่พบปัญหาไม่ค่อยออกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ นี่ไอ้ครับ400ต้น <laughs> ประมาณนะสัก20ได้ไหมไม่รู้20กิโลน้ำยางสดนะครับ จากยาง400ต้นครับเหลือเท่าเดิมแล้วครับ ก่อนหน้านี้ป้ายยาไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยาเนี่ยอาจจะต้องยังป้ายอีกนะครับ โอเคครับนะและนี่ก็คือ3001นะครับ ไม่รู้ใช้ได้ไหมนะลองคำนวณดูแล้วกันพี่น้องครับ <laughs> ยางยังหนุ่มนะ ถือว่าอยู่ในจังหวะ ถ้าเป็นยางอื่นนะถ้าเป็นประเภทยางชนิดอื่นนะผมว่ามันกำลังจะออกนะ อันนี้กำลังจะออกเหมือนกันครับไม่รู้ <laughs> คนนะออก
Oh no.
นะครับเนี่ย พอเริ่มขึ้นหน้าที่2นะครับ นี่หน้าแรกหมดไปแล้วนะครับหน้าแรกหมดไปแล้ว ที่จริงหน้านี้แหละนะ คือยาง จะออกแล้วนะถ้าเป็นตามหลักทั่วไปนะครับนะ โอเคครับแล้วไว้ เรามาอัปเดตกันไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องป้ายยาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อะไรเป็นยังไงเดี๋ยวก้อยอัปเดตกันนะครับ ครับก็คือยาง3001นะครับพี่น้องครับนี่มืดเลย <laughs> ผมเนี่ย มาเก็บขี้ยางครับนะเนื่องจากฝนตกครับ ซึ่งมันน่าจะมีแนวโน้มตกหนักอีกนะครับ โดนซิวนะขี้ยางนะเมื่อ หลายคืนก่อนนะครับเตือนกันนะส่วนใหญ่นะ พวกโจรนะพวกโจร พวกซิวขี้ยางเนี่ยมันจะมาตอนฝนตกนะครับพี่น้องครับนะ มาตอนฝนตกอ่ะ คืนไหนฝนตกหนักนะฮะระวังเลยนะครับนะสมมติว่าฝนตกตอนเย็นเนี่ยนะ ตอนค่ำๆดึกๆเนี่ยระวังเลยนะพวกนี้จะ ทำงาน ผมเนี่ยเห็นฝนตกนะเมื่อตอนเย็นตกหนักเลยครับจัดซะก่อนเลยนะครับ โอเคครับและนั่นก็คือเรื่องราวนะฮะทั้งหมดของแปลงยาง3001นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ